สวัสดีครับวันนี้ SSNetworkRadios Shop นะครับ ก็ทดสอบเครื่องมือสื่อสารก่อนนำส่งลูกค้านะครับ ทดสอบเครื่อง F สี่สิบ นะครับ F สี่สิบ ตัวนี้นะครับ เป็น imei นะครับ imei สักครู่นะ imei ลงท้ายด้วย ศูนย์ สาม เก้า และ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะครับ พร้อมแท่นชาร์จนะครับชุดนี้ เดี๋ยวเปิดดูแท่นชาร์จก่อนนะครับ แท่นชาร์จของ UNIWA เลยนะครับของแท้เลยนะฮะ มาจากโรงงานเขาเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเครื่องชาร์จนะครับ ว่าทำงานปกติชาร์จแบตได้ปกติไหมถึงจะนำส่งนะครับ อันนี้ขอคุยเรื่องดูเรื่องเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่อง F สี่สิบ นะครับ เปิดกล่องมานะครับ ศูนย์ สาม เก้า โอเค งั้นเรามาดู ตัวเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ เวลาใส่แนะนำนะครับ ลูกค้า ให้ระวังนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ หมุนทีละข้างนะครับ แล้วก็แล้วก็ยกแบตออกนะครับ หมุนทีละข้างยกแบตออกนะครับ ดู imei นะครับ ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ให้ระวังนะครับ เวลาใส่ซิมนะครับ ซิมการ์ดเนี่ยมันมีหลายไซส์นะครับ มันมีสามไซส์นะครับ มันมีไซส์เล็กเลยเขาเรียกนาโนนะครับ ระวังนะครับ อย่ายัดเข้าไปนะครับ ต้องมีปลอกไซส์กลางนะครับ ปลอกไซส์กลางนะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องมีปลอกไซส์กลาง สวมก่อนแล้วก็ ดันด้านที่มีรอยบากเนี่ย ดันด้านที่มีรอยบากเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ใส่ปลอกซิมไซส์กลางนะครับ แล้วดันด้านที่มีรอยบากเข้าไปอย่างนี้นะครับ ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ เอส ดี card นะครับ ดัน ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็เลื่อนไปทางนี้นะครับ แก๊กนะครับ ตัวนี้จะใส่ก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ C A เอส ดี card มันอาจจะไม่ได้มี memory มากมายขนาดนั้นนะครับ ไม่จำเป็นก็ได้นะ โอเคแล้วมาดูตัวเครื่องกันนะครับ แบตเตอรี่มีรับประกันนะครับหนึ่งเดือนนะครับ โอเคอันนี้ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนทีละข้างใช้ใช้เหรียญบาทก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เอออุปกรณ์ของเขาหรอกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในชุดเขามีอะไรบ้างนะครับ เครื่องชาร์จนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้ามันเสียก็เครื่องชาร์จที่ไหนก็ได้นะครับที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะครับคลิปเน็บเอล สาย สายชาร์จนะครับสายชาร์จของเขานี่จะเป็นแบบ long tip นะครับหัวยาวนะครับหัวยาว เน้นใช้กับเครื่องชาร์จของเขาได้นะครับ หัวยาวนะครับ เสานะครับมันก็มีที่เปิด ที่เปิดขั้วแบตเนี่ย แต่ไม่ใช้ก็ได้ที่ผมบอกนะครับ ใช้เหรียญเหรียญบาทอะผมว่าดีที่สุดเลย นะครับ โอเค ผมจะเปิดเครื่องนะ เสาเดี๋ยวเราค่อยไปเอามาเสียบใส่นะครับไม่ใส่ก็ได้นะครับตอนนี้ไม่เป็นไร ตัวนี้นะครับชี้แจงก่อนนะครับตัวนี้เป็น ไม่ถ้าเราเกะกะเราก็ถอดออกนะครับมันจะเป็นแค่ฟิล์มชั้นแรกนะครับมันเป็นฟิล์มของฟิล์มกันรอยนะฮะฟิล์มกันรอยเขามีอยู่ในตัวนะครับแต่มันเป็นแค่ฟิล์มกันรอยของฟิล์มกันรอยตัวจริงนะครับเป็นฟิล์มกันรอยเป็นฟิล์มกันรอยตัวปลอม <laughs> ตัวตัวตัวนอกนะครับมีของจริงอยู่ข้างในนะครับ ถ้ามันกีดขวางสายตาลอกมันออกซะนะครับ แต่ผมไม่ได้ลอกให้นะครับลูกค้านำไปลอกเอาเองนะครับ ตรงนี้นะครับทดสอบการทัชสกรีนนะครับ ทดสอบการทัชสกรีน ลื่นไหลติดมือดีนะครับ จะให้ดูการ เลื่อนนะครับ ซ้ายขวา บนล่างนะครับ ให้ดูปุ่มกลางนะครับ ปุ่มกลางแอบปุ่มกลางกดลงไปนะครับ อันนี้เรามาดูปุ่ม อื่นๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดาว ศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้คือปุ่มดับจอนะครับ เรามาดูปุ่ม up down นะครับ volume นะครับ นี่คือปุ่มกล้องนะครับ กดไปปุ๊บกล้องต้องทำงานนะครับ กล้อง นี้นะครับ โอเค แล้วก็ จะให้ดูปุ่มนี้นะครับ พี ที ที นะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม ที ที กดปุ๊บ เซโร่มันจะได้เด้งขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ พอดีเป็น เพื่อนสมาชิกกันนะครับ ขออนุญาตพอดีเหลือสายอีกเส้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผม มอบฝากไปด้วยนะครับ พอดีมีซื้อมาใช้แหละครับ แล้วมันยังเหลืออีกหนึ่งเส้นนะแค่นั้นเองก็เลยฝากฝากไปเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมเออผมให้ดูวิธีอีกที่หนึ่งอีกนิดนึงลืมแล้ว เกือบลืมแล้ว เกือบลืมแล้ว เซต วันที่นะ เวลาเซตนะครับ ก็ใช้เวลาคือ จี พี เอส ก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้ เซตให้เป็น บวกเจ็ดนะครับ เซตเป็นบวกเจ็ดก็พอนะครับ บวกเจ็ดนะครับ เดิมมาเนี่ยเขาบวกแปดเพราะมาจากจีนนะครับ อินโดจีนนะครับบวกเจ็ดอินโดจีนนะครับ ครับลูกค้าก็ เอาไป เซตนะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องไปแล้วเนี่ยมันจะดับหมดนะครับ เพราะผมดึงแบตออกนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับงั้นเดี๋ยวอย่างไรแล้ว เรียบร้อยดีนะครับ สวยงามดี ตัวนี้นะครับ ถ้าใช้แท่นชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะครับ มันก็จะไม่ถูกเปิดออกมานะครับ มันก็จะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ ตรงนี้ก็เอาคลิป เหน็บเอวมาใส่นะครับ ถ้าหักก็มีจำหน่ายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมก็มีขายนะครับ มีจำหน่ายอยู่นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ